แฟบไปเลยอ่ะ ปกตินิวจะมีกระเป๋าตรงนี้เยอะมาก หน้านี้ก็คือ
สู้ไหมสู้ไหม
ฟุบโซ่ตอนนี้นะคะได้อยู่กับคุณหมอมนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเราสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเป็นคุณแม่เหมือนกัน
ใช่เป็นทำเป็นตัว Thermage FLX ก่อนเลยค่ะน้องนิวก็ฟื้นฟูผิวด้านบนก่อนเนาะโอเคเน้น
ค่ะ ค่ะ
firming หน้าใสๆเด็กๆเนาะ
โอ้
แค่
โอ้นี่ทุกคนข้างนี้คือทำไปแล้วนะคะ
ลองดู
ก็คือแฟบไปเลยอ่ะ ปกตินิวจะมีกระเป๋าตรงนี้เยอะมากนี่
ใช่ เมื่อเทียบกับข้างนี้เนาะ
ข้างนี้จะมีอยู่ใช่ไหม อันต่อไป Ulthera ค่ะ เสร็จแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวอีกประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งก็จะทุบเข้าไปอีกแล้วเดือนหนึ่งก็จะทุบเข้าไปอีกใช่ไหมนี่นะคะ
ใช่ ใช่
ใครที่สนใจนะคะก็มาได้นะคะที่ mediglow clinic นะคะ มีหลายสาขาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้เลยว่ามีสาขาไหนบ้าง ใครสะดวกที่ไหนก็ไปนะคะทำทีเดียวก็คือจบปั้งปึ้งปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ